ช่วงแรงตายบ่ายใจครับ แรงข้าวเราก็เราก็นำเสนอภาษาใต้วันละคำสองคำ มาและเปลี่ยนเรียนรู้ จะประสบการณ์ก็คนเคยเคยใช้ภาษาถือว่าก็อนุรักษ์ภาษาถิ่นภาษาใต้เอาไว้ครับวันนี้เสนอคำว่า เควดลงไปเลยครับคำว่าเควดเห็นไหมครับคำนี้เนี่ยไล่จังหวัดกระชายกันแต่ว่าเวลาใช้เป็นประโยคนี่ก็เหมือนกับว่ามันไม่ตรงนะครับมันเอียง มันต้องเกี่ยวเนื่องกับเวลาเราใช้กับเด็กๆครับอวัยวะเพศเด็กไม่ตรงเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเขาเรียกเควดเควดนะฮะองคชาตนะครับเควดพอพอเมเวลาตั้งชื่อรู้ไม่รู้ตั้งหรือดีเห็นแต่มาแว่มาเป็นชายเอามาตั้งชื่อว่าไอ้เควดไอ้เควด <laughs> คนถ้าใครถ้าใครที่ชื่อพอเมเรียกว่าไอ้เควดเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่าเนื่องจากปะเนี้ย อวัยวะเพศองคชาตเนี่ยเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมาเล่คนหนึ่งนักฟุตบอลคนสำคัญนี่เขาเซลกันเล่นเนี่ยเดวิดเบ็คแฮมครับ อยู่ภาคอีสานนี่ก่อนเนี่ยเวลาเขียนใช่ไหม พอเวลาไปไปอังกฤษถึงก็ไปเขียนตัวเองว่าชื่ออะไรเขียนว่า เดวิดเบ็คเขียนว่าเควดเนี่ยที่จริงมันชื่อเควดนะครับเขียนแบบนี้เควดเบ็คแฮมพอไปเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าเดวิดเบ็คแฮมออกเสียงกับคลายกันเควดเดวิด <laughs> ไอ้นี่สำนวนสำนวนสำนวนนะครับ หรือว่าบางจังหวัดเขาใช้คำว่าเข็ด เข็ดก็มีนะถ้าท่านไม่แน่ใจกลิ้งกลางก็มาพูดคุยกันได้เข็ดกะหวาหรือว่าพลิใบไม้พลิใบ นึกออกไหมครับภูเก็ตอาจจะไม่พูดแต่จังหวัดอื่นอาจจะพูดใบไม้เวลาพลิใบ คนบ้านๆก็จะพูดว่า ไม้เข็ดยอดเลยไม้เข็ดยอดเลย คำว่าเข็ดคำนี้หมายถึงเตะยอด เตะยอดกระฉายลงไปเลยในพจนานุกรม ภาษาภาษาถิ่นจะพบคำนี้คำว่าเฟดครับไม่ใช่ความไม่แค่ผมบอกแต่เละอย่างเดียวไม้พลิใบห้าไม้ ไม้เควดแล้ว ไม้เควดยอดแล้วเควดยอดแล้วคือเริ่มเตะนอออดออยอดแล้วเขาเรียกว่าห้าไม้เควดยอดแล้วก็มีเหมือนกันครับเควดนะถ้าเมื่อไรที่เปลี่ยนตัวสะกดจะไม่กด เป็นไม่กก คือมีกอไก่ตามท้ายจะอ่านว่าแควก นะจะมีความหมายเปลี่ยนไปซึ่งเราจะนำเสนอในโอกาสต่อไปแควกขวักนั้นอันนี้ขึ้นอยู่กับการออกเสียงแล้วๆนะครับวันนี้เลยเสนอคำว่าแควกนะครับถ้าว่าใครเอาไอ้แควกไอ้แควกสันนิษฐานอย่างแค่เบาะแต่เดียวได้เลย